ใช่ค่ะออเดอร์จากอเมริกา 2,500 ล้านตอนนี้ยืนยันแน่นอนแล้วนะคะ แล้วก็จากอเมริกาอีกเหมือนกันค่ะ เพิ่มเข้ามาอีก
สวัสดีค่ะทำบุญกฐินธรรมชัยใช่ไหมคะ
ครับ สัก
หนึ่งกองค่ะ ป้าขอทำกฐินธรรมชัยด้วยหนึ่งกองค่ะ
3 กองครับ เรามาทำกฐินธรรมชัย
3 กองค่ะ
หนึ่งห้องค่ะ
ผมกับลูกๆขอร่วมบุญกฐินธรรมชัยหนึ่งห้องครับ
หนูขอร่วมบุญกฐินธรรมชัยด้วยได้ไหมคะ
ได้สิคะ บุญกฐินครั้งนี้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันหมดเลยค่ะ
ตกลง ผมทำทั้งชั้นเลย
กฐินธรรมชัยโอกาสที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกคน
กฐินธรรมชัย ประจำปีพุทธศักราช 2554 วันที่ 6 พฤศจิกายน ณ วัดพระธรรมกาย